เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโลกของเราที่มันทั้งวุ่นวายทั้งซับซ้อนขนาดนี้ เราจะคุมโปรเจกต์ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ให้ไปถึงฝั่งฝันได้ยังไงกัน อันนี้แหละครับคือคำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
คือลองนึกภาพตามนะครับ ทีมก็มาจากคนละแผนกใช่ไหมครับ deadline ก็โหดเหลือเกิน ไหนจะเรื่องไม่คาดฝันที่โผล่มาได้ตลอดเวลาอีกแล้วอะไรล่ะที่จะช่วยให้ทุกอย่างมันไม่พังลงมาซะก่อน โอ้โห คำพูดนี้มันสะท้อนโลกการทำงานยุคใหม่ได้แบบตรงจุดเป๊ะๆเลยนะครับ การสื่อสารที่มันถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางทำให้เราต้องการใครสักคนจริง ๆ ที่จะมาเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนยังคงมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าทำไมการจัดการโครงการถึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้
ภาพนี้เปรียบเทียบได้เห็นชัดมากเลยครับ ถ้าเปรียบโปรเจกต์เป็นเรือลำหนึ่งเนี่ย ผู้จัดการโครงการก็คือหางเสือเลยครับ ที่คอยคุมทิศทาง ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีหางเสือ เรือลำนี้ก็คงลอยเท้งเต้งไปเรื่อยเปื่อยเลยใช่ไหมครับ เสี่ยงทั้งทำงานซ้ำซ้อน ส่งงานไม่ทัน และสุดท้ายก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย
เอาละพอเราเข้าใจถึงความสำคัญแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะครับ คือคนคนนั้นคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้
พูดง่ายๆเลยนะครับ ผู้จัดการโครงการก็คือคนที่รับผิดชอบภาพรวมทั้งหมดของโปรเจกต์เลย ตั้งแต่เริ่มต้นวางแผน พัฒนาจนกระทั่งส่งมอบงานแล้วก็ปิดโปรเจกต์ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนทุกอย่างให้ไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ คำตอบก็คือ ไม่เลยครับ ไม่เลยจริง ๆ เส้นทางสู่การเป็นผู้จัดการโครงการเนี่ยนะ มันหลากหลายกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกัน
เริ่มจากเคสแรกเลย คุณแคทเธอรีน อันนี้คือมาแบบสายตรงเลยครับ มีประสบการณ์ตรง จบ เอ็ม บี เอ แล้วก็มีใบเซอร์ พี เอ็ม พี ที่เป็นมาตรฐานสากลด้วย
แต่ตัดภาพมาที่คุณพอลครับ ถึงแม้ว่าตำแหน่งในนามบัตรเขาเนี่ยจะไม่ได้เขียนว่าผู้จัดการโครงการตรงๆนะครับ แต่บทบาทหน้าที่ที่เขาทำโอ้โห นี่มันคือการบริหารจัดการโครงการแบบเต็มๆเลย
เรื่องคุณคริสตินคนนี้ประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี ความสามารถนี่คือของจริง พิสูจน์ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใบเซอร์อะไรมารับรองเลย
และสุดท้ายคุณแมท คนนี้มาสายผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลย มีใบรับรองเพียบเลยครับ ทั้ง พี เอ็ม พี Scrum Master Six Sigma คือครอบคลุมตั้งแต่อุตสาหกรรมรถยนต์ไปจนถึง Healthcare เลย เห็นไหมครับว่ามันไม่มีเส้นทางที่ตายตัวเลยจริง
เอาละครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าใครคือคนสำคัญ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า อย่างไรล่ะ อะไรคือแก่นความคิดที่พวกเขาใช้ในการทำงาน
หนึ่งในคอนเซปต์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการมองโปรเจกต์เนี่ยเป็นทั้งการเดินทางและก็จุดหมายปลายทางไปพร้อม ๆ กัน คือจุดหมายเนี่ยมันก็คือผลลัพธ์ที่เราจับต้องได้ใช่ไหมครับ เช่น งานเสร็จตรงเวลาอยู่ในงบ แต่อย่าลืมว่าการเดินทางหรือว่าไอ้กระบวนการระหว่างทางเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทีมเวิร์กที่ดี การได้เรียนรู้ skill ใหม่ ๆ ซึ่งผู้จัดการโครงการที่เก่งๆเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับทั้งสองส่วนนี้เท่า ๆกันเลยครับ แล้วเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่แนวคิดที่ว่า การจัดการโครงการเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ครับ ศาสตร์ก็คือพวกหลักการเหตุผล แผนงาน เครื่องมือต่างๆ ที่มันจับต้องได้ แต่ศิลป์เนี่ยสิครับ มันคือเรื่องของคนล้วนๆเลย การสื่อสาร การโน้มน้าวใจ การสร้างแรงบันดาลใจ คือถ้าอยากเป็นผู้จัดการโครงการที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยต้องเก่งรอบด้านทั้งสองอย่างนี้เลย ทีนี้มาถึงส่วนที่จับต้องได้มากที่สุดกันบ้าง นั่นก็คือความท้าทายในชีวิตประจำวันที่ผู้จัดการโครงการทุกคนต้องเจอ เลข สาม เลขนี้มันคืออะไรกันแน่ บอกใบ้ให้ว่ามันคือจำนวนของข้อจำกัดหลักๆ เลยครับ ที่เป็นหัวใจของการจัดการโครงการทุกประเภทเลย และนี่ก็คือ สาม ข้อจำกัดที่ว่าครับ นั่นก็คือเวลา ต้นทุน และก็ขอบเขตของงาน เป้าหมายหลักของผู้จัดการโครงการเลยนะ ก็คือการสร้างสมดุลระหว่างสามเหลี่ยมนี้ให้ได้ เพื่อนำโปรเจกต์ไปสู่ความสำเร็จ
และทฤษฎีกับแนวคิดทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย พอไปใช้ในสถานการณ์จริง มันจะ work แค่ไหน มันจะทรงพลังขนาดไหน เรามาดูตัวอย่างที่น่าทึ่งมากๆ เคสหนึ่งกันครับ
เรื่องของเรื่องก็คือเกิดสถานการณ์วิกฤตครับ มีเหตุการณ์สภาพอากาศเลวร้ายครั้งใหญ่ในแคนาดา ที่มันเลวร้ายขนาดที่ว่าตัดขาดรัฐบริติชโคลัมเบียออกจากส่วนอื่นของประเทศไปเลย เส้นทางคมนาคม เส้นทางขนส่งสินค้าที่สำคัญ ถูกตัดขาดหมดเลยครับ นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้แบบเร่งด่วนที่สุด แล้วพวกเขารับมือกับเรื่องนี้ยังไง นี่คือวิธีครับ ทีมงานได้นำเอาชุดเครื่องมือจากสถาบันการจัดการโครงการ หรือ พี เอ็ม ไอ มาปรับใช้เลย ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์หาคอขวดของงาน การใช้ ดับเบิลยู บี เอส เพื่อแบ่งงานใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัวให้กลายเป็นงานย่อย ๆ ที่จัดการได้ ไปจนถึงการวางแผนการสื่อสารที่รัดกุม แล้วก็ประเมินความเสี่ยงต่าง ๆ อย่างรอบคอบที่สุด และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สุดยอดมากครับ พวกเขาสามารถเปิดเส้นทางหลักสำหรับขนส่งสินค้าได้อีกครั้งภายในเวลาแค่ สามสิบห้า วันเท่านั้น แค่ สามสิบห้า วัน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าการจัดการโครงการที่ดีเนี่ย มันสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้ขนาดไหน แม้ในสถานการณ์ที่มันกดดันสุด ๆ ก็ตาม และจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ทักษะพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการของผู้จัดการโครงการเท่านั้นนะครับ คือไม่ว่าจะทำงานสายไหนก็ตาม การรู้จักบริหารเวลา บริหารงบประมาณ และที่สำคัญคือการสื่อสารกับคนรอบข้าง ล้วนแต่เป็นทักษะที่มีค่ามากๆ แล้วก็นำไปปรับใช้เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพได้เสมอเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนลองกลับไปคิดดูเล่นๆครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว มันมีโครงการชิ้นไหนบ้างที่กำลังรอให้เราเข้าไปสวมบทเป็นผู้จัดการ เพื่อนำมันไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้